สวัสดีครับวันนี้จะมา review ห้องใหม่ ซึ่งทำเสร็จมาก็ต้องนานแล้วนะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ถ่ายให้ดูสักทีแต่วันนี้นะเราจะมาถ่ายทีละมุมกันเลยทีเดียวซึ่งแต่ละมุมมันก็จะมีของใช้ส่วนตัวที่บางอย่างก็แบบมีความเขินนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรครับยังไงเราก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยว่าเราใช้อะไรเราถึงมาเป็นแบบนี้ซึ่งของใช้ส่วนใหญ่นี่ก็แบบ <laughs> ของใช้มันก็ค่อนข้างดูแลตัวเองนะแต่สภาพก็ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับมันไม่ได้ดีขึ้นเลย <laughs> ไปดูเลยดีกว่านะครับมุมแรกครับ ไปเลย มุมแรกก็เป็นมุมเตียงนอนนั่นเองจะมีหนังสืออยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเลยนี่มีหนังสือแล้วก็ตกแต่งด้วยตุ๊กตาบางตัวนะครับตกแต่งน้อยลงเพราะว่าตุ๊กตามันเยอะมากนะก็มีน้องๆให้มาเยอะแยะแต่ว่าตอนนี้ยังเก็บอยู่ข้างนอกนะยังไม่ได้จัดวางนะครับส่วนหนังสือนี่ก็เป็นหนังสือพวกแนวจิตวิทยาครับชอบส่วนตัวที่จริงเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือเว้ยแต่ว่าเริ่มอ่านแล้วแต่ก็ไม่ได้อ่านเยอะหรอกอ่านเป็นบางวันนะครับนี่เลยรองลงมาก็จะเป็นเตียงนี่มาดูดีกว่าว่าหัวเตียงมีอะไร หัวเตียงก็แบบเป็นของที่แบบบางทีก็ขี้เกียจเก็บอะครับก็เลยเอามาวางไว้แบบนี้อย่างเช่นพวกโทรศัพท์มือถือปากกาแว่นตาอะไรอย่างนี้นะกระดาษทิชชู่อย่าคิดลึกนะกระดาษทิชชู่ก็เอาไว้สั่งขี้มูกอะไรอย่างนี้นี่แล้วก็มีโคมไฟข้างๆนี่มาดูดีกว่าว่าเตียงเรานอนสบายหรือเปล่าที่จริงสภาพเตียงมันไม่ใช่แบบนี้นะครับสภาพเตียงตรงนี้คือถูกการจัดมาแล้วโดยไอคนที่จัดคือไอนี่แหละครับหลานผมเองนะครับมาเดี๋ยวให้ดูภาพรวมแบบไกลๆสักหน่อยนึงนี่แหละครับเตียงของผมดูมีความหลับสบายก็เป็นเตียง5ฟุตไม่เอาใหญ่กว่านี้เพราะว่า เรานอนแค่คนเดียวนะครับแล้วก็นอนแค่ริมเตียงเป็นคนที่นอนน้อยมากอะนอนเตียงแบบไม่ค่อยกลิ้งก็ถามคนรู้จักได้เลยที่ผมไปนอนด้วยนะเขาก็จะรู้ว่าผมเป็นคนนอนแบบว่านอนใช้พื้นที่น้อยมากอันนี้ก็เผื่อแขกมาเผื่อเพื่อนมาเพื่อนมาช่วยอะไรเงี้ยครับก็จะให้นอนที่เดียวกันเดี๋ยวเราไปดูมุมต่อไปเลยดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นมุมโซฟานะครับมุมโซฟานี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่แต่ว่าเราจะย้ายโซฟาไปมุมปลายเตียงเพราะผมชอบมุมปลายเตียงมากกว่าผ้าม่านก็เปลี่ยนสีแล้วถ้าเกิดใครเคยเห็นห้องเราเมื่อสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นผ้าม่านสีเขียวห้องสีเขียวหมดเลยอันนี้ก็แต่งให้มันดูฝรั่งขึ้นนะครับชอบแนวที่แบบว่าคุมโทนก็เลยลองแต่งใหม่ดูไอ้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ซื้อเป็นยกชุดมาครับมันแถมมาทั้งหมด5ชิ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็ได้โซฟามาครับก็ดีครับมีโซฟาดูหรูหราขึ้นเยอะสำหรับผ้าตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับของตกแต่งเลยนะครับผ้านี้คือผ้าห่มของหลานหลานชอบมานอนบนโซฟาคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมึงต้องมานอนบนโซฟาคือเตียงเราก็มีไงมันแม่งไม่นอนกับเราเว้ยแต่แม่งมานอนบนโซฟาไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะเป็นอารมณ์เด็กที่แบบเฮ้ยบ้านฉันไม่มีโซฟาก็เลยอยากนอนโซฟาบ้างก็โอเคให้มันนอนโซฟาไปครับแล้วก็นอนสบายบนเตียงคนเดียวเยี่ยมครับและนี่ครับก็เป็นพวกตุ๊กตาที่แฟนคลับให้มาซึ่งมันยังมีอีกหลายตัวมากเลยนะครับแต่ว่าเราเอาไว้แค่บางตัวก่อนมุมนี้ก็ไม่มีอะไรมากของใช้ส่วนตัวก็ไม่ค่อยมีนะครับไอของที่วางอยู่บนโต๊ะนี้มันก็เป็นของของหลานทั้งนั้นเลยมันไม่ได้เป็นของของเราครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูมุมต่อไปกันดีกว่าว่ามุมต่อไปจะเป็นมุมอะไรไปเลย และนี่ก็คือมุมคอมของเราเองนะครับ ซึ่งมุมคอมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอาไว้ตัดต่อคลิปอย่างที่กำลังทำอยู่เนี่ยครับ แล้วก็เล่นเกม คุยกับเพื่อนทาง Skype หรือว่า TS อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีคีย์บอร์ด มีเมาส์ มีแผ่นรองเมาส์ มีหูฟัง แล้วก็มีจอ 2 จอ ซึ่งต้องขอขอบคุณ Logitech มากนะครับ ให้ของฟรีมาใช้หมดเลย โคตรใจดีเลยครับ thank you ครับสำหรับมุมนี้ก็ไม่มีอะไร ชิวๆแบบนี้แหละครับ แต่มุมต่อไปเนี่ยเป็นอะไรที่เขินอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ยังไงก็ต้องให้ดูนะครับ อุตส่าห์มา review ห้องแล้วต้องให้ดูทุกอย่าง ไปดูมุมต่อไปดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างไปกันเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงมุมที่รู้สึกเขินที่สุดนะครับ เพราะว่ามันมีของใช้แบบเยอะมากเลย <laughs> เยอะจนไม่อยากจะ review ว่าตัวเองใช้อะไร คือไม่มีอะไรเป็นสปอนเซอร์ แต่ว่าแค่จะมาให้ดูเฉยๆว่าตรงหน้ากระจกเนี่ยที่เขาแถมมาเนี่ยกับไอ้5ชุดที่เราบอกว่าเราซื้อไปเนี่ย มันแถมไอ้นี่มา ตอนแรกก็คิดว่าไอ้เนี่ยมันไม่น่าจำเป็นหรอก เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ส่องกระจกอะไรตอนอยู่ในห้องอยู่แล้ว แต่ไปมาคือพอเอาครีมหรือว่าเอาอะไรที่ตัวเองใช้มาลองวางเรียงดูแล้วมันแบบมันเยอะมากเว้ย คือเป็นคนที่บำรุงหน้าเยอะมาก แต่หน้าก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยครับ คือรู้สึกว่าพยายามอยากให้สิวมันหายไป แต่ว่าสิวมันก็ไม่ยอมหาย แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับ เพราะว่าสิวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็ยากที่จะหายครับ ผมเป็นคนที่ฮอร์โมนแบบพลุกพล่านมากใครที่มีสิวเนี่ยจงดีใจไว้เถอะว่าตัวเองยังไม่แก่นะครับฮอร์โมนยังแบบว่าตุบๆตับๆอยู่นะครับส่วนในใครที่ไม่มีสิวอะมันแก่แล้วไงมันหมดวัยแล้วมันหมดฮอร์โมน <laughs> ไปว่าเขาก็แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมอะครับใครที่แบบสิวขึ้นเยอะหรือว่าสิวขึ้นน้อย ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนที่สิวขึ้นเยอะแล้วก็หาหมอสิวด้วยก็เลยมีครีมออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเยอะแค่ไหนพาไปดูเลย ถ่ายแค่สั้นๆก็พอละมั้งมันเยอะมากเลยอะ แล้วก็มีพวกกระดาษทิชชู่ที่ปั่นหูนี่คือเป็นคนที่ขาดที่ปั่นหูไม่ได้เลยเป็นคนที่ชอบที่ปั่นหูมากเลยเพราะว่าที่ปั่นหูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟินมากครับเวลาปั่นนะครับแล้วก็มีพวกวิตามินซีนะครับมีแกสบี้ไว้เซ็ตผมนี่มันเป็นชั้นแรกไงเดี๋ยวจะพาไปดูชั้นรักเธอทุยมาเดี๋ยวจะพาไปดูชั้นด้านล่างบ้างนะครับว่า ด้านล่างมันเยอะแค่ไหนอะโอ้ยเขินมากเลยอะนี่เลยชั้นด้านล่างนะครับก็จะเป็นครีมหลายๆอย่างซึ่งมันก็มีอยู่แล้วแหละข้างบนนะครับแต่ว่าเป็น spare ไว้บางทีมันซื้อแบบซื้อคู่แล้วมันลดไงก็เลยแบบซื้อมาแล้วนี่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เลยครับมันเอาไว้แปะสิวหัวหนองของผมข้างล่างมาเป็นพวกไดร์เป่าผมนะครับ อันนี้เป็นพวกสบู่โฟมล้างหน้าแล้วก็พวกยาสีฟันอะไรอย่างนี้มันเป็นชุดเล็กนะครับเป็นอันย่อยๆเอาไว้ไปกรุงเทพครับก็จะเอาพวกนี้แหละใส่กระเป๋าไปส่วนข้างบนนี้ก็เป็นพวกวิตามินนะครับกินวิตามินหลายอย่างเลยแต่ว่าไอ้สเปรย์นี้มันไม่ใช่วิตามินมันเป็นเอาไว้เช็ดแว่นส่วนไอ้พวกนั้นก็จะเป็นพวก zinc พวกวิตามินซีพวก fish oil นะครับก็ซื้อมาเป็น spare ไว้คือมันเยอะมากจริงๆเยอะมากจนแบบทำไมมึงถึงแบบมีครีมเยอะขนาดนี้แต่ก็แชร์ให้ดูครับว่าหน้าออกมาจะ10 บาทแต่เสียค่าครีมสัก 3,000 อะไรเงี้ยครับมุมต่อไปจะเป็นมุมอะไรน่าจะเป็นใกล้จะมุมสุดท้ายแล้วล่ะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับไปเลย ต่อมาเป็นมุมที่เอาไว้เก็บกล้อง นี่ก็เป็นกระเป๋ากล้องทิชชู่นี่มีหลายมุมมากนะครับ เป็นคนที่ติดทิชชู่มากเพราะว่าบางทีแบบชอบเป็นหวัดนะครับ บางทีห้องฝุ่นเยอะเราก็จะเป็นหวัด พอเป็นหวัดปุ๊บอ้าวตรงนี้มีทิชชู่นะครับ ก็สั่งน้ำมูกนี่เป็นไม้นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่าถ่านมันหมดครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มทุยไม่ใช่น้ำยาปรับอากาศ แล้วก็มีกล้องตัวเก่า แล้วก็มี GoPro ครับเดี๋ยวมาดูข้างในตู้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เปิดตู้ทางด้านนี้มี payphone คือตอนนี้พยายามจะคุมโทนอยู่นะครับ ไอตะกร้าสีชมพูนี่ไม่มีทางใช้แน่นอน เราจะใช้พวกสีน้ำตาลขาวกับดำเท่านั้นนะครับ ห้องเราดูแบบมีสไตล์มากขึ้นใช่ไหม พยายามจะเลือกสไตล์ที่เข้ากับตัวเองอยู่ ก็หมดไปแล้วแหละในห้องนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องหมอนข้างสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก่อนจากกัน อุ้ยหมอนข้างอยู่ใกล้ๆเลย นี่ครับเป็นห้องหมอนข้าง เอ๊ะห้ามเข้ามา ไปเดี๋ยวเข้าไปในห้องมันนิดหน่อยนะครับ ห้องมันอาจจะดูรกเลอะเทอะหน่อย เพราะว่ามันมีแบบมีฉี่มีอะไรบางทีก็ยังแบบไม่ได้ทำความสะอาด ตรงนั้นเป็น ลูกบอลที่มันใช้เล่นนะครับเพิ่งซื้อมาให้เพราะมันเห่ามากเลยเวลามันมาอยู่คนเดียว นี่ก็เป็นถาดฉี่มันแต่ไม่ยอมฉี่ในถาดแล้ว ตอนนี้มันกำลังเล่นเท้าผมอยู่นะครับ <laughs> เป็นหมาบ้าอะไรชอบเล่นเท้านั่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่เลย เป็นไงบ้างสบายดีไหม
ผมก็สบายดีอะครับ แต่ว่ารู้สึกอยากอยู่ด้วยจังเลย ปกติอยู่ด้วยตั้งแต่เด็กอะครับ นี่ก็มาอยู่คนเดียวแล้ว
ไปแล้วนะหมอนบ๊ายบายไม่ต้องตามมานะห้ามเข้าห้ามเข้าไม่ให้หมาเข้าไม่เข้าไม่ได้ห้องนี้เข้าไม่ได้นะหมอนไปไปอย่าดันอย่าดัน ไม่ได้เข้าไม่ได้ <laughs> คือหมอนข้างอยากเข้ามากอะเพราะว่าแบบ มันเย็นด้วยแล้วมันก็เป็นห้องที่มันเคยชินเนาะมันเคยอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กอะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็หวังว่าเราคงจะรู้จักกันมากขึ้นนะว่าเรามีอะไรบ้างในห้องแล้วก็ได้เห็นห้องเราแล้วแบบเต็มๆเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย